ลุงพลนะฮะมาที่อะไรนะคลินิกอะไรนะ
คลิ เกตกมล
เกตกมลนะฮะอยู่ที่เพชรบุรี
ไม่จริงๆมาหาหมอปลาแล้วหนูลากมาที่นี่เอง
เพราะที่นี่เขาบริการอาหารประเภทไหนมั่ง
ไม่มีอาหารผิวค่ะ
อ๋อผิวนะครับพูดผิดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีจริงๆวันนี้ลุงพลป้าแตนเนี่ยมาทำเซอร์ไพรส์เพราะคิดถึงหมอปลาเลยขับรถมาหาแต่หนูอะค่ะลากลุงกับป้าป้าไม่ยอมมาบอกมาค่ะเพื่อความงาม
นี่ ดูหน้าป้าแตนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไป
นี่ คิ้วแบบคิ้วเส้นๆต่อขนตา
นี่เปลี่ยนไปนะฮะและตอนนี้
หนู แกมาเซอร์ไพรส์เราเลยเซอร์ไพรส์กว่า
ลุงพลกำลังให้หมอเกตกมล
คุณหมอเกตนะคะคุณหมอเกตกมลคนสวย
คุณหมอเกตกมลนะฮะ
ใจดีมากค่ะ
กำลังทำให้
เกตกมลมี12สาขานะคะมีที่เพชรบุรีตอนนี้เพชรบุรีเนี่ย
นี่นะคุณหมอกำลังทำอยู่
พอดี
ขอแนะนำไปดิก่อน
คุณหมอฉีดอยู่ไม่ได้ค่ะ
หยุดก่อน หนูอยากให้ดูเข็มไม่ดูไม่ได้นะ
พอดี ค่ะพอดีวันนี้ ลุงพลมาทำเซอร์ไพรส์เราเลยเซอร์ไพรส์กว่าพาลุงพลมานี่ว่าลุงพลมาเถอะแกไม่ยอมมาค่ะแต่คุณหมอเกตใจดีท่านเมตตาและท่านทำให้ฟรีทุกอย่างวันนี้
แต่ไอ้สองตัวนั้นคือเปรตไอ้สองตัวนั้นคือเปรต
สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รอต่อคิวอยู่
<laughs> แล้ววันนี้คุณหมอเกตจะพาเราไปทานข้าวที่ตำสาก ทองด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ลุงพลเรามาเดี๋ยวดูนิ้วลุงพลค่ะ เพื่อนๆขอบคุณทั้ง 8,000 คนเพิ่งไม่ถึง5 นาที 8,000 ขอบคุณมากๆนะคะที่เมตตาวันนี้คุณหมอเกตเกตกมลคลินิกนะคะมีที่กรุงเทพด้วยมีหลายสาขาทั่วประเทศทั้งหมด12 สาขาแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เพชรบุรีค่ะ ลุงพลมาหาเซอร์ไพรส์เราเลยลากลุงพลมาเซอร์ไพรส์กว่า นะคะ ใครอย่าบอกลุงพลหญิงไม่ยิ้มพอดีลุงพลอ่ะมาขูดหินปูนที่คุณหมอเกตเมตตาทำให้ขอบคุณทุกคนจะหมื่นไลค์แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาเพราะว่าทั้งป้าทั้งลุงกลับมาเซอร์ไพรส์เราเราเลยเซอร์ไพรส์กว่ามาหาคุณหมอเกตเลยนะคะ นี่ป้าแตนของดิฉันสวยนะคะ <laughs> อ๋อแชร์ได้เหรอคะ น้องบี
ไหนไลแล้ว
แชร์ให้หมอยัง
ไหนไลแล้วขอให้คุ้มนะฮะ FC นะ FC หมอปลาที่อยู่ในเพชรบุรีจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาหาหมอปลาหรือไม่มาหาหมอปลาอย่าลืมแวะทานอาหารที่ร้านตำไทย
ทุ่งปอเทืองครับ
เบอร์โทรอะไรนะคะติดต่อไงดี
0817540649
ค่ะ
0871535765
ร้านพี่ชายหมอปลาเลยนะฮะร้านพี่ชายหมอปลาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาตั้งใจ
นะครับ
ตั้งใจไปกินนี่ป้าแตนบอกว่าตั้งใจจะไปกินใช่ไหมคะ
วันนี้ตั้งใจจะมาหาหมอปลาแล้วก็มากินข้าวตรงร้านนี้ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
มากินข้าว ประทับใจมาก
แต่พอดีพี่ฟ้าลากมาตรง
เจอ big
ลากมานี่
นี้
surprise
เลย
เจอ big surprise
บอกว่ามาหาหมอเกตหมอเกตน่ารักมากค่ะหมอเกตน่ารักเพื่อนๆอยากจะผิวสวยผิวอะไรดิฉันมาที่นี่นะคะ
นะถ้าใครอยู่เขตเพชรบุรีนะหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาที่เกต กำมลนะฮะ
เกตกมลค่ะ
เราเปิดทุกวันนะฮะแล้ว
เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นราคาข้างหลังนะคะที่ถามบางคนแพ้แมสอย่างดิฉันนะคะแพ้แมสนะคะเป็นผื่นขึ้นมากเลยนะคะ
นี่คือราคาฮะนี่คือราคา
แล้วก็เลยมาหาที่คุณหมอผื่นตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลยตอนนี้ดีขึ้นเพราะหมอเกตจริงๆก็เลยแบบดึงลุงพลกับป้าแตนมาตรงนี้ว่าเขาโอเคใจดีราคาก็มิตรภาพที่สุดเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆทั้งหมื่นคนที่เข้ามาในระยะเวลา5 นาทีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอดูยอดคน มาดูจากของเรานะคะใน5 นาทีแรก <laughs> คือจริงๆดิฉันเป็นมันเรื่องของเรื่องที่มาหาหมอเกตหมอเกตจะดังในเพชรบุรีแล้วก็ หลายสาขาในกรุงเทพเราเป็นแมสแล้วปิดแล้วเป็นสิวผื่นขึ้นเนี่ยทุกคนถามว่าหน้าใสเกิดจากอะไรจริงๆเป็นเม็ดแล้วนะคะแล้วมาดีขึ้นเพราะหมอเกตจริงๆค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวคนจะสงสัยว่าเพจหมอผีมาเล่ามาทำหน้า
ไม่ค่ะดิฉันลากมาเอง
จะเล่าให้ฟังนะ มีคนแนะนำให้หมอปลาไปทำหน้าบอกหมอปลาทำไมก็หน้าก็เป็นแบบนี้แหละกูไม่ทำจบเพราะกูคือหมอผี
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมทำไม่ได้
จริงๆต้องขอบคุณหลายๆคนที่อยากให้ลุงพลป้าแตนไปทำหน้านะคะแต่พอดีหนูพามาหาหมอเกตเพราะว่าหนูเป็นแมสใส่แมสแล้วเป็นผดเป็นผื่นแล้วก็มาที่เนี่ยมันหายก็เลยต้องมาที่นี่อะค่ะแล้วท่านก็เมตตาพวกเรามากจริงๆนะคะ หมอปลามีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
อยากจะฝากว่าถ้ามาเพชรบุรีนะฮะอย่าลืมแวะร้านตำไตทุ่งปอเทืองนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้
นะแล้วไวๆนี้ขอให้ทุก FC ทุกคนครับเข้าไปดูคลิปเสียงด้วยนะครับ
แล้วเพื่อ
เดี๋ยวไวๆนี้ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลก
เก่งมากค่ะ
นะฮะคืออันนี้ไม่ได้ยอนะ เรื่องคดีเนี้ยเราลองไปฟังคำวิเคราะห์พี่สารวัตรแรมโบ้เด็ก
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่า น่าจะชัดเจนที่สุดลองไปเข้าไปดูที่สารวัตรแรมโบ้แกให้สัมภาษณ์หรือแกวิเคราะห์คดีนี้ดิ
คุณรัตยาขอบคุณค่ะที่เมตตา ค่ะค่ะ
นะ ไอผมก็ไม่ได้รู้จักแกนะแค่แนะนำลองเข้าไปศึกษาที่สารวัตรแรมโบ้
สารวัตรแรมโบ้น่ารักมากค่ะ
เฮ้ยเราไม่รู้จักท่านแต่เราดู
เห็นจากการวิเคราะ
จากวิเคราะห์แล้ว
ห์
ลองเข้าไป
คิดว่าแต่เท่าที่หนูสังเกตแล้วเคยแอบอ่านข่าวอะไรเงี้ยเห็นวิเคราะห์แต่ละคดีไม่เคยพลาดเลยนะ
ไม่เคยพลาดลองอันนี้คือแค่แนวทางนะ FC ลองเข้าไปที่ดูที่สารวัตรแรมโบ้วิเคราะห์
ค่ะ เพราะว่าท่านวิเคราะห์แต่ละอย่างคือไม่เห็นพลาดสักอย่างหนึ่ง
จบแล้วพอแล้วเรื่องคดีนะ